เออเฮ้ยเดี๋ยว
I can still save her. Jess, I just... Lynn.
ฉัน
Her name is Lynn.
เดี๋ยวฉันต้องมาตกลิฟต์ใหม่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเออโอเคงั้นเร่งภาพไปเลยโอเคเสร็จแล้วเนาะเล็กเนาะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาใน Outlast สองกันอีกแล้วอันนี้คิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่ลงลิฟต์จะคำว่าลงลิฟต์ได้ไหมเอ่อเบคมันตกลิฟต์มาเมื่อกี้แล้วกันเนาะเราต้องลงไปช่วยลินนะครับแต่เบคมันพูดเจสสิ ก้าตลอดเลยวะ
Find Lynn.
หาลิน
Nothing matters but Lynn.
ไม่ว่าอะไรก็ต้องต้องลินเท่านั้นโอเคโอเคเบคนายพูดถึงเจสสิก้าบ่อยกว่าลินอีกนะนายมีเจนายมีลินแล้วนะอย่าลืมโอเคไปต่ออืมโหเสียงเสียงเสียงเบาๆเบาๆเบาๆโอ้โอ้โอ้ยโอ้โหแล้วถ้าออกมาไม่ทันโดนทับตายไปเนี่ยโอ้เบคโคตรโชคดีเลยว่ะไหนว่าไง
Trapped. I was never gonna get out.
ติด ฉันน่าจะ ไม่เคยออกไปได้แน่นอน
But now I knew it. At least I'd be there with her.
ตอนนี้ฉันรู้แล้วไม่ฮะฉันใกล้ใกล้ถึงตัวเธอแล้วหรือเปล่าวะเอากลับก็ไม่ได้ด้วยเว้ยฮึบเฮ้อโอเคอ่าแล้วไงต่อเบรกหาลินใช่ไหมได้จ้ะรับทราบมิชโอ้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 เบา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 ได้เบาเบาได้เบาเอ๊ะอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเออผมไปทางนี้กูไปทางนี้นะเมื่อกี้พวกพวกนอกรีดนะไอ้พวกแบบเฮ้ยเสียงเฮ้ยลินลินเบรกเบรกเร็วๆขึ้นเร็วเดี๋ยวหายใจไม่ออกโอ้โนอยู่ตรงไหนวะหน้าตรงนี้เหรอแล้วตรงนู้นไปไหนเออเอาลงลงก็ลงวะเฮ้ยเบรกเบรกเบรกไม่ใช่เวลาเล่นไหมโอเคลงไปดีเบรก
You're not evil, Blake.
นายไม่ได้ชั่วร้ายหรอกเบรก
Just confused.
นายแค่สับสนเอ๊ะเสียงหลวงพ่อเหรอเบรกไม่ได้อยู่ในโรงเรียนมันก็หลอนเหรอฮะ โอ้โหเบค ไม่ต้องหลอนในโรงเรียนก็เห็นที่เน่าแล้วเหรอ โอ้ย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  โอเค มันไปทางนี้แหละ หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย โอ้ ทางนี้ก็ได้โอ้เว้ยเลย
Fuck.
โอเคโอเค โอ้อะไรเนี่ย โอ้โหโดนล็อกหนังเหรอ
They lived down here.
พวกมันอยู่อยู่ข้างล่างนี่
No, not lived.
ไม่ไม่เชิงอยู่
I had to find Lynn.
ฉันต้องหาลินให้เจอ
I hoped I hadn't already.
ผมว่าในนี้จะไม่มีลินนะ หรือเปล่าวะมันดูแปลถูกปะ ติดอะไรเนี่ย โอ้ โอ้มันคือทางนี้เหรอ ไปไหนอ๋อนี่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  โอ้โห เบคถ้า อะไรมันถล่มลงมาตายเลยเพื่อน โอ้ย โอ้โหมีคนตายในนี้ด้วย เจ็ดเชด ปึ๊บ มันได้เก็บไหม อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะแล้วยังไงต่อ อุ้ย เวลละเวลแล้ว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  เงียบเงียบเบคเงียบ โอ้โหเนียนไหมเนี่ย ยังอยู่ปะ ไม่อยู่นะไปนะ โอ้ยอยู่ๆก็โดดลงมาพวกนี้มัน โอ้โอ้เสียงอะไรกันเสียงอะไรกันกูไม่หันไปดูนะกูไม่หันไปดูนะไม่เอานะไม่เอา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 พอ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 โอ
Oh, fuck me.
้ ไล่เหรอไล่เหรอ เอ้ยไม่เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อุ้ยโอ้โอ้โอ้อย่าขวางดิเฮ้ยโอ้โห เออ มันมีสองตัว คือไงครับคุณต้องหลบแล้วครับ โอ้ย โอ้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 เปิดมากูก็โดนเลยทีนึงโอ้ยโอ้เริ่มมาตัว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 อ่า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  มันมันอยู่ข้างหลังมันเออ โอ้ยอยู่ก่อนเบรก ตามปะ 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 ตรงนี้แทรกตัวได้ แทรกไปไหนอะ นี่ออกไปไหนวะเนี่ย โอ้โห แคบแคบ อย่าดักนะขอร้องเถอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดประตูไหนไปวะนะไปนะ โอ้หวังว่ามันจะอยู่ทั้งสองตัวนะอย่ามีใครมาดักหน้านะ โอ้มันจะ <laughs> กูไม่ถ่ายด้วยกูไม่ถ่ายด้วยกูไม่ถ่ายด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วโอ้ยอะไรอ่ะ นี่ไปไหน โอ้เบนเดตโอเคเพิ่งใช้ไปอันหนึ่งสวยครับครับ เออทีนี้ไม่มีทางไปต่อดิ มันก็ อย่ามานะข้างหลังอะ โอ้โหบนรถนี้เด็กจริงเด็กเด็กปลอมเนี่ย ไม่ดูแล้วกัน โอ้ ไปเร็วเบค
If you've done something, I want you to tell me.
ถ้านายทำอะไรสักอย่างนายต้องบอกฉัน นะเอ้ย อะไรอ่ะ มันไปทางนี้นะ โอ้โหเบคโอ้โหก็เลยจะบอกว่า หินถล่มมันตายได้เลยนะเบคแล้วแม่งก็มีคนตายจนเป็นกระดูกอยู่ในนี้แล้วเนี่ย โอ้โหสองศพ โอ้ยกอด เออ เบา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 เร็ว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 เบสเร็ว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  เอ้ยกลัวโดนทับตายในนี้มากเลยเบค โอ้โหอึดอัดว่ะผมไม่ชอบที่แคบเลยว่ะ โอ้ ไปเร็วเบคไปเร็ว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  เรากำลังสบายตบมือพัดโอ้กูไม่เดินฟังตอนแรกว่าจะได้ค่อยๆเดินฟัง ข้างหลังมันนลาลาลามาแล้วข้างหลังมันเฮอฮาเฮอฮาใหญ่เลย
Oh, be careful, little hands, what you do.
เสียงมันอยู่
Oh, be
โอ้โห ว้าว ว้าว อาร์ต
Loving and hating God is the same
รักและเกลียดพระเจ้าก็คือ
thing.
สิ่งเดียวกัน
Like making and killing children is the same
เหมือนการทำเด็ก
thing.
และการฆ่าเด็ก
She told me to meet her in the music room.
ก็เป็นสิ่งเดียวกัน เธอบอกให้ฉันไปหาที่ห้องห้องเพลง เบคอย่าพูดอะไรที่แบบเหมือนจะเข้าใจแล้วก็พูดอะไรเสริมที่มันไม่เข้าใจมาได้ปะ โอ้ยใครสตาร์ทเครื่องอะไรอยู่ทางขวานี่วะ ไปดีกว่า โอ้นึกว่าศพคน ตามหินยอกหินย้อยหินยอกอะไรวะ อึ๊บอุ้ยหน้าจุ่ม เอ้ยเฮ้ย เอ้ย พูดอะไรวะ เฮ้ย
What have you done to Lynn?
แกทำอะไรกันลิน
Where is she?
เธออยู่ไหนโอ้โหอะไรนะหน้ากากเหรอ
We are creatures of appetite.
พวกเราคือสิ่ง มีชีวิตอะไรวะ
I want to feel your hunger.
ฉันรู้รู้ได้ถึงความกระหายของแกฉันอยากเห็นใบหน้าของที่แท้จริงของ
I want to see your true face. Your seed will burn this world.
แก ตัวตนแกจะเผาโลกใบ นี้
Where's Lynn?
แม่เผาแม่เผาลินอยู่ไหนแม่เผาคืออะไรวะ
Mother burn.
โอ้โหโดนล้างสมองกัน ไปไหนอะ เอาอะไรอะ
Welcome her, infant lord, naked, hiding nothing.
เปลือยเปล่าไม่มีสิ่งใดเหลือดึกซ่อน
Crazy motherfucker!
I show my true face.
ไอ้พวก บ้าเอ้ย ฉันจะให้แกเห็น
Show me,
หน้าที่แท้จริง
show me
หน้าที่แท้จริงใบหน้าที่แท้จริง
your true face.
อะไรอะ โอ้โหมันใส่มงให้ตัวมันมอบมงเองด้วยตัวเองโอ้โห หลงตัวเองก็เราอะเออ อู้ โอ้โห ไม่โดนกูเลยโชคดีอะไรเช่นนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร นี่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 โอเคนี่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 
Right.
ฉันทำให้มันถูกต้องไม่ถูกไม่ถูกที่สิ่งที่มึงทำมันไม่ถูก สิ่งที่มึงทำมันไม่ถูก สิ่งที่กูทำเนี่ยถูกคือการหนีจากโอ้โหแต่หนีจากมึงเนี่ยแหละ โอ้โหโอ้โหมันมืดว่ะ อุ้ย โอ้ยเบรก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  อ๋ออ๋อมันตาแรงก็ไม่เองเลยโอเคโอเค โอ้ นี่ก็รอดจังอ่ะ
He's come.
เอามา ผลพวงแห่งความหื่นกาม ลูกของแก พ่อของแกคริสต์ที่เราควรได้ ดูเถิดโอ้ อะไรวะเนี่ย เออ เราหลบได้โดยการ อ๋อ แล้ว
Jesus, the wires are live.
โอ้แต่ไฟพวกนี้ยังใช้งานอยู่ เลย
How the fuck are they getting power from?
มันเอาไฟมาจากไหนกันเนี่ย
There's gotta be a way to shut it off.
มันต้องมีทางปิดมันสินี่ไปไหนอะ อ๋อนี่ไงเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้มันขี้โกงกูขี้โกงกูมันขี้โกงกู หลบไม่เห็นกูหรอกหลบ ไม่เห็นกูหรอก ฮิวฮิวแล้วฮิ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 วโอ้ อ่ะนี่ไง มีกี่อันอ่ะ ต้องปิดกี่อันอ่ะ โอ้ยกลับมา เราสวนมันไปใต้น้ำได้ปะ เหมือนจะได้เหมือนจะได้ เฮ้ย โอ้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 อูอาอูอาอูกาอูกา มันมองไม่เห็นชิบโอ้โห โอ้ เออ อ่า คืองี้ เวลามุดน้ำอ่ะมันมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย แล้วขึ้นมาตะหน้าแม่งก็มีน้ำติดอยู่อีก โอเคโอเคแต่เรารู้รู้ spot แล้วมันคงไม่เปลี่ยน spot ที่มีไฟใช่ไหม อย่าเดินกลับมานะไม่ต้องเดินกลับมานะ โอ้ รอมันเดินมาก่อน มาปะ มาเหอะ มาปะเพื่อน มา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  อุ้ยเดี๋ยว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 มึงเห็นกูได้ยังไงเดี๋ยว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 ขี้โกงขี้โกงขี้โกงกูมึงขี้โกงกูมึงขี้โกงกูมึงเห็นกูได้ยังไง ขี้โกงกูแล้วขี้โกงกูแล้วนี่ขี้โกงกูแล้ว เร็วเร็วเบรกเร็ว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  โอ้ยเร็ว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  โดด อ่ะ โอ้โหแล้วกูต้องมาสับสวิตช์ใหม่ save ให้หน่อยก็ไม่ได้ยี่งุกว่า จะกลับไปทางนั้นดี โอ้ อย่า อย่า เออกลับไป โอ้ย เร็วๆเบรกไปเลยงั้นตอนนี้แหละ โอ้ย โอ้ยดีเบรก อืม เออ โอ้เมื่อกี้มึงโดดไม่ไม่ไม่โดดไม่ถึงได้ไงวะเบรก บ้าเอ้ย อะไรอะ ตรงนี้ก็มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลยโอเค อันนี้คือ นำไปไหนอะ
What did you do to her?
นายทำอะไรกับเธอ
You can't keep a secret from yourself.
นายเก็บความลับจากตัวเองไม่ได้หรอก เราเนี่ยนี่คือทำอะไรอ่ะ ก็คือให้ให้ดึงมาให้พังอันนี้ว่างั้น หรือเปล่า ไม่มีทางให้เดียวทำไมวะ ผมไม่มีใครตามหลังมานะ มันกลับไปได้ถึงไหนเนี่ย พอยังพอยัง เออเออ เออ เฮ้ยไม่ต้องอยู่ในโรงเรียนก็เห็นพี่เน่าได้พี่เน่ามันออกมาโลกความเป็นจริงแล้วทางนี้หรือเปล่า ทางนี้โอเค เธอเลยวะ ลงไปเบค ลงไป บอกให้ลงไปไงอ๋อไม่ใช่ โอ้ยใครมาดูลาลูเฮ้ย อ๋ออะไรบันไดขาดเหรอ ตกใจหมดเบรก โอ้โห แปดร้อยฟุต คุณพระ
God doesn't love you.
พระเจ้าไม่รัก แกหรอก
Not like I do.
ไม่เหมือนฉันแล้วโอ้ my god รักกูอย่าฆ่ากู รักกูอย่าฆ่ากูเสียงตามหลังมาแล้วดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีนั่นน่ะใจเย็นเบรกมึงอะใจร้อนหน่อยเร็วเร็วโอ้โหจริงตั้งทำอะไรวะ เร็ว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 ไปอีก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  ไปอีกเบรก เบรก เบรกอีเหี้ยหยุดตะพ่อมึงอะ เบรก โอ้โอ้ เบรกมึงนั่งเฉยๆทำไมอ่ะ โอ้
God doesn't love you. Not like I do.
ไม่ฟังแล้ว ไม่ต้องมารักกูทั้งพระเจ้าทั้งมึงนั่นแหละ ไม่ต้องมาจับ ไปไกลกู อย่ามายุ่ง เนี่ยแบบมันก็มุดได้เมื่อกี้มันนั่งเฉยๆทำไมวะ ป่าเอ้ย โอ้ย เอ้า โอ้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  โอ้ เหมือนก็จะถล่มไอ้นี่ก็ไล่โอ้ไปละไปเถอะไปเถอะอุ้ยอุ้ยชิบหายละ โอ้ ถูกทางปะเนี่ยถูกแหละถูกนะอ๋อนี่นี่นี่โอ้โห โอ้โหเราต้องมาต้องมาต้องมาบรรจงเดิน เอ้ยเอ้ย ไม่ไรแล้วนะไม่ไรแล้วนะ โอเค โอ้อุ้ยโอ้ ใครลงน้ำมาวะโอ้ลงมาอีกคน กี่คนอะ ไปทางที่มีไฟแล้วกัน ว้ากระกระ เออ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 อย่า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 อืออือแร่ลือว้าเออไม่เอาไม่เอาเออ no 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 ไม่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  ไปกูไปโอ้โห อยู่ที่ไหนแล้ววะเนี่ยฮะ รอยัง พอนะ โอ้ ที่นี่คือที่ไหนนี่กระดาษอะไร chapter ไม่อ่านนะอ๋อโอเค ถึงที่รักระดาษแบบ อืม
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
โอเคโอเคโอเค แล้วก็คือ ไงข้างบนเหรอไม่ใช่ ไปทางไหนอะ ไปไปทางไหนเบค นี่เหรอ ทางไหนวะเบคครับ ให้ให้เข้ามาเก็บกระดาษแค่นี้เหรอ อืม โอ้ย เหงื่อแตกพลั่กกันตอนนี้อ๋อนี่ไงบันได โอ้เฮ้ย ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ขอขอขออย่าตามมาอย่าดักหน้าด้วยบนบันไดเนี่ยอย่าอย่าต่อยกูตกไปอีก แบบหน้าผาตรงนั้นเออโอเคขอบคุณครับเป็นเด็กดีมากๆพระเจ้าขอให้พระเจ้ารักพวกแก พระเจ้าของพวกแกนะไม่ต้องมารักกู เออโอเค โอ้โหมันเดินกันกลับกุบกลับอยู่ข้างบน เออนี่ อ่ะฮะ แล้วก็ ก็ถ่านมีใช้อยู่โอเค เอ่ออ๋อนี่โอ้โหไม้เล็กไปเปล่า ไม่ตกใช่ไหม อือหือตรงตัวดีเบกตรงตัวดี ตรงตัวอ้าว เอาขึ้นเหรอ โอเค เอ่อขึ้นอีกขึ้นอีกโอเคได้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  ตรงไหนวะเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน เออ เออ เออพอนะไอ้นั่นอะวาวอะไรอะไม่ต้องมาไล่กูแล้วนะ อ๋อ chapter สิบห้าไม่อ่านอะ มันเป็นคำสอนที่มันคิดกันเองอะฉันไม่อยากอ่านเท่าไหร่ เอ่อ save เว้ย หลบ เฮ้ย เสียงอะไรอะทำอะไรกันอะ โอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ยเป่าผงอะไร โอ้ยโดนทำยาเสน่ห์ไอ้เอากล้องมาเอากล้องไหน กล้องกู โอ้โหคลิปลงคลิปลับกูหลุดหมด ทำอะไรกันอะ
Generous of you, Blake.
โอ้โหทำอะไรกันอะ
We make this right. He's come. Fruit of your lust.
ท่าทางแบบนั้นมัน
Child.
โอ้โห โยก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 เข้าไปให้มันหลุด โลก
Christ, we deserve.
เฮ้ย
Watch.
ลินเหรอลินเบรก เบรกพระเจ้าเบรกช่วยด้วย ลินลินมาแล้ว โอ้เจ็บมาก โอ้พระเจ้า พระเจ้าโอ้อะไรกัน ฉันมีความสุขมากมายที่จะ แชร์ร่วมกับเจ้า ไม่อยากไม่อยากกูไม่อยากมีความสุขกับมึง กูไม่อยาก
คือตอนแรกก็กะจะให้ part นี้มันเป็น part สุดท้ายแหละนะครับ แต่ว่า
อ่าฉันชนะเธออีกแล้ว
เอ่อเนื่องจาก พอมาดูแล้วมันยาวเกินไป ฉะนั้นก็ขอตัดครึ่งไว้ตรงนี้แล้วกันยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ร้านไว้ด้วยนะครับ
ปล่อย
เอ่อร้าน Powerpay ร้านเติมเกมปลอดภัยแน่นอนไม่มี
ปล่อย
refund นะครับ
อ๋อเหอะ
ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
บอกไว้ก่อนเต้
subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ปล่อยนะ
ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย
ไม่ปล่อยต้องตอบ